อาการที่ชวนให้สงสัยว่าจะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งอย่างเช่น ก้อนเนี่ยโตเร็ว 2 คือก้อนมีลักษณะแข็งติดกับอวัยวะที่อยู่ข้างเคียง 3 ก็คือมีก้อนร่วมกับมีอาการกลืนติด หรือมีอาการเสียงแหบ อันนี้เป็นอาการที่ควรจะพบแพทย์แล้วก็ตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมครับ
ทำอะไรอยู่อะลูกนวดไหล่ให้แม่หน่อยสิ
แป๊บนึงแม่หนูส่งเมลให้ลูกค้าแป๊บนึง
อืมแม่ปวดตรงไหล่อะลูกน่าจะมาจากที่ยกของให้พ่อเขาอะแหละ
ได้ค่ะจ้างไว้เนี่ยแม่ ตรงนี้เหรอ
อืมนวดดีเหมือนกันนะเนี่ย
แม่อะคราวเนี้ยถ้าจะยกของหนักๆอ่ะก็บอกหนูไม่ก็รอพ่อ
โอ๊ยโอ๊ยเบาๆหน่อยสิลูก
เท่าเดิมนะแม่แต่มันเหมือนมีก้อนอะไรอยู่ตรงเนี้ยแม่รู้หรือเปล่าเนี่ย
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่แป๊บนึงหนูไปเอากระจกให้ เนี่ยแม่ตรงเนี้ยเนี่ย
แม่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยเจ็บด้วยอะลูก
หนูว่าไปหาหมอดีกว่าแม่จะได้รู้ว่าเป็นอะไร
ก็ดีเหมือนกันนะว่าแต่จ่ายแพงหรือเปล่าอะลูก
ไม่ต้องห่วงแม่หนูสมัครประกันไว้ให้แล้วไว้เดี๋ยวเราค่อยไปปรึกษาตัวแทนกรุงเทพประกันชีวิตเขาจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเอง
ก็ดีเหมือนกันนะลูกขอบใจมากนะเวลาแม่เจ็บป่วยไม่สบายอะไรก็จะได้หายห่วง
แม่ต่อไปเนี้ยแม่ต้องดูแลตัวเองห้ามทำงานหนักๆห้ามยกของหนักๆแล้วนะแม่
ได้เลยจ้าแม่ก็จะให้ลูกช่วยยกไง
แต่ดีนะแม่ที่เป็นแค่ไทรอยด์ไม่ได้เป็นก้อนเนื้อร้ายอ่ะ
ต่อไปเนี้ยแม่จะดูแลตัวเองนะหนูไม่ต้องเป็นห่วงสบายใจได้ทีเนี้ยลูกก็จะออกไปหางานหาเงินเยอะๆมาให้แม่ใช้ไง
แม่หนูรู้ละว่าหนูขี้งกเหมือนใคร
ใครอะ <laughs>
สวัสดีค่ะ พบกับกุ๊กกิ๊กและรายการ Bangkok Life Healthy Station สาระสุขภาพเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ เวลาที่เราคลำไปพบก้อนเนื้อบริเวณด้านหน้าลำคอ แล้วมันเติบโตขึ้นเนี่ย หลายคนอาจจะพูดว่า เอ๊ะ แบบนี้คือโรคไทรอยด์ในขณะที่ถ้าหากว่าไปหาคุณหมอ คุณหมออาจจะมีการวินิจฉัยแล้วบอกว่า แบบนี้คือคอหอยพอกหรือว่าก้อนเนื้อไทรอยด์ก็เป็นได้ ก็เลยทำให้หลายๆ คนอาจจะเกิดความสับสนค่ะว่าสรุปแล้วเวลามีก้อนเนื้อเกิดขึ้นด้านหน้าลำคอ เราควรจะเรียกว่าเป็นโรคไทรอยด์หรือว่าเรียกว่าเป็นโรคอะไรดีนะคะ วันนี้กิ๊กจะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบกันที่โรงพยาบาลพระราม 9 ค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะรายการของเราได้รับ
เกียรติจากนายแพทย์เอกสิทธิ์ วานิชเจริญกุล อายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึม โรงพยาบาลพระราม 9 ที่
จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นสอบถามก่อนเลยเกี่ยวกับเรื่องของก้อนเนื้อบริเวณลำคอ ถามนิดนึงค่ะว่ามันอันตรายไหมคะ
ขอขยายความให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับคำว่าอันตรายในที่นี้คือก้อนที่มีความเสี่ยงในการจะเป็นเนื้อมะเร็งหรือเปล่า
ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยอวัยวะที่อยู่ที่บริเวณลำคอที่จะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
มี ก้อนเกิดขึ้นได้เนี่ยก็มีอยู่ 2-3 อย่างที่พบได้บ่อยนะครับ
ค่ะ
อันที่1ก็คือเป็นก้อนของต่อมไทรอยด์นะครับ
อืม
2ก็คือเป็นก้อนของต่อมน้ำเหลือง นะครับ แล้วก็3ก้อนของต่อมน้ำลายที่อยู่บริเวณลำคอหรือว่าใต้คางนะครับ
อ๋อ อืม
โดยทั่วไปเนี่ยลักษณะหรืออาการที่ชวนให้สงสัยว่าจะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งอย่างเช่น ก้อนเนี่ยโตเร็ว
ค่ะ
นะครับ ก้อนโตเร็ว 2 คือก้อนมีลักษณะแข็งแล้วก็ติดหรือว่ายึดติดกับอวัยวะที่อยู่ข้างเคียง นะครับ
อืม ค่ะ
3 ก็คือ มีก้อนร่วมกับมีอาการกลืนติดนะครับ หรือมีการเสียงแหบ
อืม
นะครับ อันนี้เป็นอาการที่ควรจะพบแพทย์แล้วก็ตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมครับ
อ๋อ อืม ค่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องของต่อมไทรอยด์เมื่อสักครู่ที่คุณหมอบอกว่าถ้ามีก้อนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็สังเกตได้ว่ามันน่าจะมีอาการอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ได้ใช่ไหมคะ ต่อมไทรอยด์คืออะไรคะ
ต่อมไทรอยด์เนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับอย่างหนึ่งของร่างกายก็คือหน้าที่ของมันคือผลิตฮอร์โมนไทรอยด์นะครับซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการเผาผลาญของร่างกาย
อืม ค่ะ
นะครับ ตำแหน่งของมันเนี่ยก็จะอยู่บริเวณกึ่งกลางลำคอใต้ต่อลูกกระเดือกแล้วก็อยู่เหนือกระดูกไหปลาร้า
อา ค่ะ
นะครับขนาดของมันเนี่ยถ้าวัดจากซ้ายไปขวาก็ประมาณสัก 5-6 เซนติเมตร
ถ้าหากว่ามีก้อนเกิดขึ้นตรงนี้ ก็สันนิษฐานได้เลยว่าน่าจะมาจากต่อมไทรอยด์
ใช่ใช่ครับ
แล้วมันมีความเสี่ยงหรือว่าความน่ากังวลว่าจะเป็นโรคอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดมีก้อนขึ้นมาตรงนี้
ปกติแล้วเนี่ยถ้ามีก้อนตรงนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเป็นก้อนของต่อมไทรอยด์
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่นะครับใช้คำว่าส่วนใหญ่มักจะเป็นเนื้อดี
อืม
พูดง่ายๆคือว่ามันเป็นเนื้อที่ไม่ใช่มะเร็ง
อา
นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีส่วนน้อยที่อาจจะเป็นมะเร็งได้ นะครับดังนั้นก็คือ เวลาเราเจอก้อนตรงตำแหน่งนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องวินิจฉัยให้ได้ว่ามันเป็นเนื้อดีหรือว่าเป็นเนื้อมะเร็งนะครับ
อื มค่ะถ้าเป็นเนื้อดีมันจะมีผลยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นเนื้อดีนะครับก็
อืม
เราก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องไปผ่าตัดนะครับเอาออกแล้วก็ใช้การติดตามการรักษาได้แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อมะเร็งอันนี้แล้วก็แนะนำให้ทำการผ่าตัดนะครับ
อืม นอกเหนือจากเรื่องของก้อนที่ว่าเป็นมะเร็งเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อดีแล้วอย่างเงี้ยมันมีอาการอื่นด้วยไหมคะที่เหมือนเราสามารถวินิจฉัยว่าเป็นโรคอื่นๆได้ด้วยไหมคะ
ครับโดยทั่วไปเนี่ยอาการของต่อมไทรอยด์เนี่ยถ้าจะผิดปกติหมอจะแบ่งเป็นทั้งหมด3อาการหลักๆนะครับอาการที่1ก็คือเป็นอาการที่มาด้วยก้อนที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาการที่2เนี่ยคือเป็นอาการที่เกิดจากฮอร์โมนไทรอยด์มากเกินภาษาคนทั่วไปมักจะเรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า hyperthyroid
อา
นะครับคนไข้ก็มักจะมีอาการที่มาพบแพทย์ได้บ่อยๆคือมีการเหนื่อยง่าย
ค่ะ
มือสั่นใจสั่นนะครับผอมลงโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
อืม ค่ะ
นะครับรู้สึกว่าจะขี้ร้อนหงุดหงิดเป็นต้น
อุ๊ยอย่างงี้ถ้าหากว่าไม่สังเกตดีๆนึกว่าเป็นวัยทองได้เลยนะคะอาการใกล้เคียงมากเลยอะ
อาการบางอย่างอาจจะคล้ายกันใช่ครับอันสุดท้ายอันที่3คือเป็นอาการที่เกิดจากฮอร์โมนไทรอยด์น้อยเกินหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ
hypothyroid นะครับคนไข้ก็มักจะมีอาการอ่อนเพลียขี้หนาว
ค่ะ ค่ะ
ท้องผูก
แล้วในปัจจุบันมีวิธีการรักษาโรคเหล่านี้ยังไงบ้างอะคะ
โดยปกติเนี่ยถ้าคนไข้มีก้อนนะครับมีก้อนมาปรึกษาหมอเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็จะอาศัยการตรวจอยู่ 2-3 อย่างที่สำคัญนะครับอันดับแรกคือว่าต้องตรวจร่างกายโดยแพทย์ก่อนว่าก้อนที่เราเจอเนี่ยเป็นของอวัยวะไหน
ค่ะ อืม
นะครับใช่ของไทรอยด์หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าเราตรวจร่างกายแล้วเนี่ยเราสงสัยว่าจะเป็นก้อนที่ต่อมไทรอยด์แล้วก็ส่งตรวจที่2ก็คือการตรวจอัลตราซาวด์ไทรอยด์
อืม
อัลตราซาวด์ไทรอยด์เนี่ยก็เป็นการตรวจที่มีประโยชน์มากนะครับเป็นการตรวจที่ไม่ได้ยุ่งยากคนไข้ไม่ต้องอดอาหารใช้เวลาในการตรวจไม่นานประมาณสัก
ค่ะ
15-20 นาทีแล้วก็จะรู้แล้วว่าก้อนที่เจอเนี่ยใช่ครับเป็นก้อนต่อมไทรอยด์หรือเปล่า
แป๊บเดียว
และถ้าเกิดเราเจอแล้วแหละว่ามันเป็นก้อนต่อมไทรอยด์แล้วเราสงสัยว่ามันจะมีความเสี่ยงเป็นเนื้อมะเร็งหมอก็จะแนะนำการตรวจ โดยการเจาะดูดชิ้นเนื้อนะครับก็คือเราจะ
อืม
ฉีดยาชาเฉพาะที่แล้วก็จะสอดเข็มฉีดยาเล็กๆนะครับเหมือนเข็มฉีดวัคซีน
โอ้
ลงไปที่บริเวณก้อนแล้วก็ไปดูดนะครับชิ้นส่วนเล็กๆของต่อมไทรอยด์ไปตรวจดูว่ามันเป็นเนื้อดีหรือว่าเป็นเนื้อมะเร็ง
ค่ะ แล้วพอรู้ผลทราบผลแล้วก็ค่อยเข้าสู่วิธีการรักษาต่อไป
ถูกต้องครับ
อืมในปัจจุบันมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ในกรณีที่เรามีก้อนที่ต่อมไทรอยด์แล้วเราพิสูจน์ได้ว่าหรือเราวินิจฉัยได้ว่าเป็นเนื้อดีถ้าเป็นเนื้อดีแล้วมีขนาดเล็กนะครับหมอก็จะแนะนำว่าเราใช้วิธีการติดตามการรักษาต่อไปก่อนได้ยังไม่ต้องผ่าตัดนะครับแต่ว่าต้องตรวจติดตาม
อืม ค่ะ
โดยการตรวจร่างกายแล้วก็ติดตามโดยการทำอัลตราซาวด์เป็นระยะระยะ
อืม
ถ้าเป็นเนื้อดีแต่ก้อนมีขนาดใหญ่ นะครับมีขนาดใหญ่จนกระทั่งมีผลต่อเรื่องของความสวยงามนะครับหรือว่ามีการเบียด
ค่ะ อืม
อวัยวะที่อยู่ข้างเคียง
ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยหมอก็จะแนะนำให้ผ่าตัด ส่วนถ้าผลชิ้นเนื้อเราวินิจฉัยแล้วว่าเป็นเนื้อไม่ดีหรือเป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ย
ค่ะ
อันนี้เราจะแนะนำให้ผ่าตัด
แน่นอนเลย
ถูกต้องครับผมหลังจากผ่าตัดเสร็จเนี่ยก็จะมีการรักษาในการทานแร่รังสี
ค่ะ
แล้วก็การทานยา
อืม คุณหมอคะเห็นว่าในปัจจุบันเรื่องของวิธีการรักษามันมีเรื่องของการผ่าตัดส่องกล้องด้วยใช่ไหมคะ
ก็ในปัจจุบันนะครับการผ่าตัดไทรอยด์เนี่ยเราจะมี 2 วิธีนะครับหลักๆ วิธีแรกก็คือการผ่าตัดเปิดแบบปกติทางด้านหน้าลำคอนะครับซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ใช้กันมาเนิ่นนานวิธีดั้งเดิม
อา
ข้อเสียของวิธีการนี้คือคนไข้ก็จะมีแผลเป็นอยู่ที่บริเวณด้านหน้าลำคอ ซึ่งบางคนก็จะมีความ
นิดหนึ่งค่ะ
กังวลกับเรื่องแผลเป็นนะครับ
ค่ะ
วิธีที่ 2 เราเรียกว่าการผ่าตัดแบบส่องกล้อง ซึ่งการผ่าตัดแบบส่องกล้องเนี่ยก็มีความนิยมมากขึ้นในช่วงสักประมาณ 10-20 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับ ทางที่ 1 คือส่องเข้าทางปาก ทางอื่นๆ อย่างเช่นคุณหมอบางท่านอาจจะ ส่องเข้าทางรักแร้ นะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างการผ่าตัดแบบเปิดปกติทางด้านหน้าของลำคอกับการผ่าตัดแบบส่องกล้องเนี่ยข้อดีของการผ่าตัดแบบส่องกล้องหลักๆ
อืม
ก็คือ 1 คนไข้ก็จะไม่มีแผลเป็น
แผลเป็นค่ะ
นะครับ จะไม่มีแผลเป็นที่ไม่มีแผลเป็นแผลเป็นจะซ่อนอยู่ใน
ใช
ปาก่นะครับ อันที่ 2 ก็คือว่าแผลก็จะเล็กนะครับ
ค่ะ
เมื่อแผลที่เล็กคนไข้ก็จะเจ็บน้อย เจ็บน้อยก็จะฟื้นตัวเร็ว
อื ม อ๋อใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการผ่าตัดแบบส่องกล้องนะครับ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นวิทยาการที่สมัยใหม่มากยิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนตอบสนองต่อความต้องการของผู้ป่วยได้มากขึ้นด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โหวันนี้ถือว่าได้รับข้อมูลดีๆมากมายเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้หลายท่านอาจจะแบบกำลังจับคอตัวเองอยู่ว่ามีก้อนอะไรอยู่หรือเปล่าซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ดีนะคะสามารถทำได้เลยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับนายแพทย์เอกสิทธิ์วานิชเจริญกุลค่ะ
อายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึม โรงพยาบาลพระราม 9
ที่มาให้ความรู้ดีๆกับเราในรายการนะคะขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
ยินดีครับ
และวันนี้ค่ะเวลาของรายการ Bangkok Life Healthy Station ก็หมดลงแล้วนะคะก่อนจากการย้ำกันอีกครั้งอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะเพราะว่าสุขภาพที่ดีเงินซื้อไม่ได้ค่ะวันนี้กุ๊กกิ๊กและคุณหมอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นกับ BLA Smart CI ประกันคุ้มครองมะเร็งและโรคร้ายรวม 20 โรคดูแลยาวนานถึงอายุ 99 ปีคุ้มครองสูงสุด 5 ล้านบาทตรวจพบโรคร้ายแรงครั้งแรกรับเลย 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยสมัครง่ายไม่ตรวจสุขภาพเพียงตอบ 3 คำถามสุขภาพง่ายๆ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับตัวแทนประกันชีวิตหรือที่ปรึกษาการเงินทั่วประเทศที่ดูแลท่านอยู่หรือติดต่อ call center 027778888 หรือสามารถคลิกเข้าไปดูที่เว็บไซต์กรุงเทพประกันชีวิต www.bangkoklife.com หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยค่ะ